สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนช่องคนนำโชค Channel ทางเพจก็จะเป็นเซียนน้อยพารวยค่ะท่านผู้ชม ค่ะเมื่อนี้ก็เป็นมื้อลาวพัฒนาอีกเซียนน้อยกะ สิพา เอฟ ซี ไปตามแนวทางลาวพัฒนาของพระอาจารย์อีก บ่ถือกับบ่ยอมต้องตามอีกค่ะ หลุดสองงวดเฮากับจะเฝ้าท่อเด้อพี่น้องเด้อจะเฝ้าท่อเดี๋ยวมื้อนี้เซียนน้อยสิพาไปตามแนวทางของพระอาจารย์สำราญอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ คืออาทิตย์นี้เป็นวันแรกค่ะ วันแรกของอาทิตย์มันจะเป็นจังใดมื้อนี้อะ จะพาเข้าไป ตาม แนวทางเล่าของอาจารย์ ค่ะ ค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะอาจารย์โอ้ย ลืมไหมค่ะอาจารย์ลืม
ไม่เป็นไรงานยุ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ค่ะก็น่าจะทันอยู่หรอกเนาะลงคลิปเนาะ
เออจะลงก็ลงไม่ลงก็ตามใจ
ลงค่ะลงลง เอฟ ซี เขาก็รออยู่ค่ะ
เออ
ค่ะ อาจารย์พระอาจารย์ทำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เอ้ยสวยที่คำนวณไม่ได้ไปทำยากนะทำแล้ว โทรไปหาตั้งหลายทีเออสงสัยยุ่งก็เลย
ค่ะไม่ได้ยินค่ะไม่ได้ยินโทรศัพท์
เออจ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรบางทีไม่ได้ยินบางทีก็ไม่ได้ยินเนาะ
ค่ะ ค่ะเอาจะถ่ายเสร็จเนี่ยก็จะรีบลงให้ เอฟ ซี เลย
อ่าอ่า
ค่ะ
มีเลขกี่เบอร์มีเลขสองสามเบอร์แค่นั้นเอง
มีมีเลขติด เอา
มีมีมีเลขคือสามเบอร์แค่นั้นเอง
ค่ะเอาเลขติดก่อนค่ะ
เลขติดบนก็มีสาม เจ็ดเจ็ด
เลขติดมีสามเจ็ดเจ็ด
อ่าสามเจ็ดเจ็ด
อ่าเจ็ดทำไมมีสองตัวคะอาจารย์
อืม แต่มันมาสองตัวก็ให้สองตัวดิ
ปาด
มันมาเป็นเพื่อนกันก็ให้สองตัว
ค่ะ
มันมาสามเจ็ดเจ็ดก็ให้สามเจ็ดเจ็ดเลยไง
ค่ะ
อ่า
แล้ววันนี้จะเป็นชุดสองตัวหรือสามตัวคะ
วันนี้จะให้สามตัวสามหมายเลขแค่นั้นเองสองหมายเลขแค่นั้นเองอืมสามตัวสองสอง
สามตัว สาม สามหมายเลข
สามหมายเลขแต่มันกลับกันกลับกันนะอ่าก็เอาเริ่ม
อ๋อเท่ากับเท่ากับว่าหางเดียว
เท่ากับสองหมายเลขแหละเออสองหาง
อ๋อสองสองหาง
อืม จ้ะ
ค่ะ
แม่ให้ให้แค่สามตัวแต่สองตัวก็ไปตัดเล่นเอาเองเนาะ
ค่ะ อาจารย์ฝันฝันเพิ่มไหมคะฝันอีกไหม
ไม่ฝันไม่ฝัน
ค่ะฝันแล้วจบเลยใช่ไหมคะ
ฝันแล้วก็จบเดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะไปให้หวยหวยใหญ่
ค่ะ
เน้นหวยใหญ่วันวันวันที่วันวันที่สิบห้าก็ได้เนาะ
ค่ะได้ค่ะ
วันที่สิบห้าก็ได้
ค่ะ
อาจารย์ก็นึกว่าโยมยุ่งก็เลยเอ๊ะโทรไปสองครั้งสามครั้ง ไม่ไม่ใช่
ค่ะยุ่งอยู่ยุ่งยุ่งจริงยุ่งค่ะ
ยุ่งไม่เป็นไร เออยุ่งก็ไม่เป็นไรเอออ่าโอเค
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
จ้ะ สอง เจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดสอง
ห้า เจ็ดสอง
เออมีแค่นี้แหละให้เขาไปตัดเล่นกันหน่อยอีกเนาะ
ค่ะให้ตัดเล่นเอา
เราอืมเราไม่รู้จะตัดยังไงให้ก็ ว่าคลิปว่าได้พูดไปตั้งแต่เมื่อวานว่าจะลงวันนี้อีกวันนึงไงว่าวันนี้ว่าจะลงอีก
ค่ะ
ก็เลยปล่อย ถ้ามันไม่เข้าก็หยุดก่อนนะ หยุดไปก่อนให้สิ้นปีไปค่อยว่ากันใหม่
อ๋อค่ะ ค่ะถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้สงสัยหวยจะ เข้าซะแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่า
<laughs> ถ้ามันไม่ไม่ไม่เข้าก็หยุดไปก่อนสิ้นปีค่อยว่ากันใหม่มันจะสิ้นปีอยู่แล้วไง
ค่ะเพราะยังไงมันก็ต้องไปต่อไง
เพราะเราเออ เรามันตกปีชงไงเรามันตก
ค่ะ
ตกปีชง อันนี้ให้มันสิ้นปีไปก่อนเพราะ
ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยฉันดวงดีมากเลยนะใครที่ตามฉันนะมีเปอร์เซ็นต์ เยอะเพราะฉันราศีตุลไง
ราศีตุล
อืมตุลนี่พุ่งจุดเลยละ
ค่ะ
ตุลนี่ดีมากเลยปีหน้านะ
อืม
ปีหน้าราศีตุลก็ถ้า ฉันก็จะปล่อยก็ เตียนน้อยไปเรื่อยๆนะแอดเตียนไปเรื่อยๆ อืม
ค่ะ
ก็ ปีหน้าดวงดีแล้วปีหน้าต้องมีโชคมีชัยแล้ว อืม
ค่ะ
ก็แค่นี้ให้ให้ตัดเล่นเอาเองเนาะ ก็คุยไปเรื่อยๆก็ได้มันได้เวลาเนาะ
ค่ะ ค่ะถ้าตัดเล่นอาจารย์คิดว่าจะให้เอาตัวไหนคะ
ก็ให้เขาตัดเองดีกว่าให้ให้เลือกเอาถ้าฉันตัดฉันก็จะตัดเจ็ดศูนย์นี่แหละตัดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์มันกลับมาแล้วห้าเจ็ดสองห้าแล้วก็ว่าไปมันมีแค่เลขสามตัวแค่นั้นเองเนี่ย
ค่ะถ้าตัดก็จะต้องเป็น เจ็ดสอง
เจ็ดสองห้าสองเจ็ดศูนย์มันมีเลขแค่สามเบอร์คือสามตัวแค่นี้เอง
ค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง
เลขคำนวณมันมีเยอะคราวนี้ฉันคัดเอามาแล้วเนี่ยคัดเอาตัวที่ว่าน่าจะมาที่สุดแล้วเนี่ยที่ฉันคัดเอาออกมาเนี่ยอืม
ค่ะ แล้วก็ น่าจะเป็นห้าห้าสองเนาะ
อ่าจะห้าสองเนี่ยมันน่ามันน่าจะเด่นคันนี้
ค่ะ
เจ็ดมันอยู่ในกลุ่มที่เด่นไงอยู่ในกลุ่มปักหลักมันเกินมาไง
ค่ะ
ฉันก็เลยเอามาใส่หลักร้อยกับหลักสิบแค่สองเบอร์แค่นั้นเองแล้วห้ามันก็อยู่ในกลุ่มที่หลักสิบที่เด่นลอยเลยอยู่กับสองเนี่ยฉันก็เลยมาใส่รวมกันมันอาจจะมา
อืม ค่ะ
อืมก็เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่มั่นใจนะถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ลงไปให้เขาเสียเงินกันนะ
ค่ะ
อ่าก็มั่นใจเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงลง
ค่ะ มีความมั่นใจแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่มั่น เออ ใช่ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าไปลงไปให้เขาเสียตังค์ฉันก็ซื้อนะ
ค่ะ
อืม ฉันก็โทรหาเทนน้อยไม่ติดสักทีฉันว่าจะโอนตังค์ให้ซื้อด้วยโอ้ทำไมไม่รับโทรศัพท์สักทีก็เลยไม่ได้โอนไปเดี๋ยวโอนไปหัวใหญ่
ค่ะ โอเคค่ะ
อืมโอนโอนไปหัวใหญ่ให้ซื้อสักห้าร้อยซื้อสักสี่ร้อยให้ค่า
ค่ะ
ให้ค่าทำร้อยนึงอืม
ค่ะ
เขาเรียกค่าอะไรนะค่าดำเนินการเหรอแม่เข้าใจพูด
ค่ะ <laughs>
พูดพูดให้มันเพาะขึ้น
ค่ะ ค่าดำเนินการ
ค่าดำเนินการ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรก็เอาแค่นี้เนาะจะได้ไปลง เพื่อจะทานใจเพื่อเขาจะซื้อกันนะ
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อก็ขออำนวยอวยใจให้คนที่ดูเซียนน้อยก็หลวงพ่อพูดอยู่เนี่ยให้มีโชคใจเลยเนาะคืนนี้เนาะ
ค่ะ
ถ้าวันนี้คลิปนี้ไม่ถูกตอนนี้ก็รอปีหน้าเลยหวยลาวเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่ให้แล้วอืมให้ปีหน้าเลยอ่าขอให้โชคดีมีใจกันทุกคนเลยเนาะเจริญพรเลย
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ แนวทางของลาวพัฒนามือนี้เนาะ อาจารย์สำราญก็ให้เลขติดมา สามตัวค่ะ เลขติด ก็คือหมายถึงว่า เวลาเฮาลงทุนต้องให้ติด ที่อาจารย์ให้มานี่ก็คือที่เป็นตัวไรก็แล้วแต่ขอให้ติดสามกับติดเจ็ด ค่ะ ติดสามกับติดเจ็ดก็คือเลขติดค่ะ เลขตั้งหลักเลขกิดติดเพิ่นวางสิเนาะค่ะ แต่อาจารย์เพิ่นกะให้ชุดสามตัวมาให้เจ็ดห้าศูนย์แล้วก็สองเจ็ดห้าแล้วก็ห้าเจ็ดสองอันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านสิไปตัดเลนเอาเด้อค่ะ เพิ่นวางสั่นอาจารย์เพิ่นบ่อยากตัดให้ดอก ย่านตัดบ่ถืกเพิ่นวางสี่ค่ะ ให้ตัดเองให้ตัดเอาผู้ใดสิสลับไปจังไดกะแล้วแต่ แล้วแต่ เอฟ ซี มักชอบเนาะ อันที่เว้าคร่าวๆมานี่ก็คือเสี้ยหน่อยเด้อค่ะเสี้ยหน่อยตัดให้ก็คือเจ็ดศูนย์เจ็ดสองแล้วก็ห้าสองค่ะพระอาจารย์เพิ่นก็เลยว่าน่าจะเด่นไปที่ ห้าสองค่ะ เด่นที่ห้าสองที่ที่เสี้ยหน่อยเน้นให้เนาะวงให้ค่ะ เอา เอฟ ซี ทุกท่านก็ล่องเบิงเนาะค่ะล่องเบิงถ้างวดนี้หลุด อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นสิเลิกซะก่อนเนาะเพิ่นสิเศร้า ลงคลิป พุ่นละพ้อกันไหมผุนหลังปีใหม่เพิ่นวางสิ หลังปีใหม่ค่อยเจอกันกับลาวพัฒนาค่ะ ส่วนหวยใหญ่อาจารย์เพิ่นก็ยังสิปล่อยอยู่ค่ะ ยังปล่อยอยู่คือเก่าแต่ว่าสิยุติงดก็คือลาวพัฒนาสำหรับปีนี้เนาะค่ะ ก็ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละเดือนหนึ่งอาจารย์เพิ่นสิหยุด แล้วก็สิไปหาสูตรดีๆ มาใหม่เพราะว่าสูตรหลายแห้ง อันใดที่มันแม่นๆพุ่นละอาจารย์นึงค่อยสิมาลงให้บัดนี้ก็คือว่าย่าน เอฟ ซี ทุกท่าน เสียกระตังกันว่าสั่นเพิ่นว่าพระอาจารย์พุละหลังปีใหม่คันบ่ถือมือนี้เด้อค่ะคันถือก็ยังสิลงคือเก่าค่ะเอากระทาติดตามกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องแล้วก็เพื่อสนับสนุนทางช่องเซียนน้อยพารวยด้วยค่ะเอาสำหรับคลิปนี้เซียนน้อยก็จะขอจบคลิปเท่านี้เนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ